หล่อไหมคะ เชิญคุณแม่ด้วยนะคะ เชิญคุณภูวินด้วยค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ ขยับไปตรงกลางเลยนะคะ คุณแม่แล้วก็น้องภูวินนะคะ เก็บบรรยากาศนะคะ ความน่ารักแบบนี้นะคะ ร่วมกับท่านผู้บริหารนะคะ หลังจากที่เราได้ฟังนะคะว่าเขามีโปรโมชั่นมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจกันไปบ้างแล้วนะคะ ก็เชื่อว่าทุกท่านวันนี้นะคะ น่าจะมีไอเดียในการซื้อของขวัญนะคะ ให้กับคุณแม่อย่างแน่นอนนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขยับมานิดนึงเพื่อให้ได้ภาพที่สวยงามนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครอยากจะฝากตัวนะคะ แบบว่าอยากเป็นลูกเขยคุณแม่นะคะ ทุกคนก็นะคะมาร่วม อะไรอ่ะ อยากเป็นลูกเขยคุณแม่เหรอคะ อะไรนะคะ เออไม่ใช่ลูกสะใภ้เออขอโทษค่ะ ลูกสะใภ้อ่ะเนี่ยได้มีมแล้วหนึ่งนะคะเพราะว่าเป็นลูกเขยเดี๋ยวก่อน อันนี้เป็นไม่ได้ โอเคนะ อยากเป็นลูกสะใภ้คุณแม่นะคะ ก็จะต้องอ่ะโอเคนะคะ ขอบคุณท่านผู้บริหารของเราทั้งสองท่านนะคะ ขออีกหนึ่งภาพค่ะ ขอประทานโทษค่ะนะคะอ่ะอีกหนึ่งภาพเนาะ มองกล้องนิดนึงค่ะ กล้องหลักตรงกลางนะคะ ทุกคน กล้องหลักตรงกลางนะคะ ได้ค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะ เราจะได้รู้ความรู้สึกนะคะ เพราะเมื่อกี้แอบไปคุยกับคุณแม่มานะคะ อยากรู้ว่าคุณแม่ตื่นเต้นไหม เอาละนะคะ วันนี้เราจะได้ฟังนะคะว่าคุณแม่กับน้องเนี่ยปกติมาออกงานคู่กันบ่อยหรือเปล่า ขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้บริหารทั้งสองท่านด้วยค่ะ เสียงต้องดังนะนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยนะคะ กับคุณแม่แล้วก็น้องภูวินนะคะ แต่เนื่องจากว่าช่วงเวลาแห่งความสุขตรงนี้ อาจจะยาวนานนิดนึงยืนยิ้มน่ารักน่ารักนะคะ เมื่อกี้เมื่อกี้พี่แอฟได้เป็นลูกเขยไปแล้วหนึ่งนะคะ ลูกสะใภ้ละกันนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งพูดคุยกันละกันเนาะคุณแม่สวยไหมคะทุกคน คุณแม่สวยมาก
จริงปะเนี่ย
จริงไหมจริงสิคุณแม่สวยมากนะคะชมตั้งแต่เมื่อกี้ที่เจอด้านในแล้วนะคะ ว่าคุณแม่สวยมากจริงๆนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับทั้งสองท่านนะคะว่านี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่านะคะ ที่เราได้มาออกงานคู่กัน ถามคุณแม่ก่อนนะคะ ว่าแบบตื่นเต้นไหมคะวันนี้
มากแบบมาก
เสียงสั่นทำไมอะ
ขอขอกำลังใจให้คุณแม่หน่อยได้ไหมคะทุกคน รู้สึกดีขึ้นไหมคะคุณแม่
ดีค่ะ
นี่
แต่จริงๆแล้วเอ่อปฏิเสธมาหลายงานมาก
ค่ะ
เพิ่งจะมีงานนี้ที่รับ
นี่ถามดีกว่าเพราะอะไรถึง
อันนี้ จริงๆค่ะ
ถึงตอบตกตกลงมารับงานนี้
เอ่อเพราะว่าเป็นงานวันแม่ แล้วก็
เพราะว่าปกติช็อปที่นี่ด้วยไหมคะ
ชอบค่ะ นี่นี่เพิ่งสอยมาเลยค่ะเออ
อุ้ย อย่างนี้
เราเราต้องใช้บริการของโรบินสันค่ะ
ภูวินพี่แอฟขอเมาหน่อย เมื่อกี้ระหว่างที่แอฟยืนอยู่ข้างหลังเวทีแอบเห็นคุณแม่มาช็อป
ครับ เหรอครับ
ใช่
อันนี้ผมไม่รู้ด้วยเขาเขาไปสอยอะไรมา
จริงๆ อันนี้ใช่ไหมคะ
สอยคู่นี้ค่ะ
เอาวันนี้เลยเหรอ
เมื่อกี้นี้แหละ
อ๋อเหรอจริงเหรอ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆแต่คือวันนี้รู้สึกว่ามาแล้วเนี่ยมันมันมีบางมันมีรังสีอะไรบางอย่างไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้รู้สึก
สอยมา
เนี่ยมันเหมือนมันค่อนข้างเก่งอ่ะตอนนี้คือรู้สึกเหมือนแบบกำลังโดนคุมกำเนิดอยู่ยังไงก็ไม่รู้
ไม่ ตื่นเต้นไหมออกงานกับคุณแม่
คือต้องบอกว่าไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่แต่ว่า พอยืนขึ้นมาบนเวทีปุ๊บแล้วพอเห็นทุกคนก็รู้สึกเก่งขึ้นมาทันทีเพราะมันเหมือนมันมี เอ่อ
พลังงานบางอย่าง
พลังงานบางอย่างใช่โดยปกติเราไปอีเวนต์เราก็จะแบบเอ๊ะปล่อยจอยเฮ้นู่นนี่นั่นใช่ไหมอันนี้มันเหมือนกับว่าเอ้ยเราต้องเป็นลูกที่เรียบร้อยแล้วเราต้องแบบ อืมผมว่าหลายๆคนน่าจะเข้าใจเวลาแบบเวลาเราอยู่กับเพื่อนตัวเองแล้วเวลาเราพาเพื่อนตัวเองเข้าบ้านแล้วเพื่อนนั่งคุยกับพ่อแม่อยู่อะเราก็จะแบบ
อ่ะ ค่ะ เกรงๆเนาะ
อืมอืม
เหมือนกลัวความลับจะหลุดไปอะไรอย่างเงี้ย
มันยังไงดี
แนวนั้น
ไม่แต่วันนี้มาจอย
วันนี้มีเรื่องเผาเพียบ
เอาจริงเหรอคะ คุณแม่
เอ่อฟังได้เลยค่ะ
เมื่อกี้ คุยกับคุณแม่บอกว่าถ้าจะให้พูดถึงภูวิน คุณแม่จะต้องใช้เวลาเมาส์น้องกี่นาที
สองวันค่ะ มีเวลาไหมคะ
ๆอย่าเลยดีกว่า
เอาเบาๆพอเนาะ
ครับ
วันนี้ก็คือแบบมีความรู้สึกที่อาจจะแตกต่างจากงานอีเวนต์ทั่วๆไป
ใช่ใช่
เพราะว่าเรารู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษ
ใช่ครับผมครับ <laughs> ครับใช่ครับ
แล้วถามภูวินนิดนึงดีกว่าว่าวันนี้ คุณแม่ก็มีช็อปเองไปบ้างแล้วแหละ
ครับผม
แต่วันแม่ทั้งที อยากจะเลือกซื้ออะไรให้กับคุณแม่เป็นพิเศษไหม
เออจริงๆแล้วโดยปกติเนี่ยเวลา ผมกับครอบครัวเนาะเวลาจะมาโรบินสันหรือเวลามาห้างเนี่ยก็จะสัดส่วนใหญ่จะดูเป็นพวกเครื่องครัว
อ
เพราะว่า
ื ม
บ้านผมเป็นบ้านที่ถ้าอยู่บ้านก็จะทำกับข้าวกินกันเอง
ค่ะ
อ่าซึ่งก็จะมีแม่เป็นคนทำให้ประจำครับผมดังนั้นพวกเครื่องครัวพวกอะไรพวกนี้จะเป็นของที่แบบได้ซื้อเข้าบ้านตลอดเวลาครับ
ค่ะ ซื้อให้คุณแม่
ใช่ครับ
แล้วเราก็ได้ประโยชน์ด้วย
ใช่ครับผมอ่าอืมผมอุตส่าห์ไม่พูดถึงตรงนั้นนะ
เพราะว่าเราอยากทานเมนูไหนเราก็บอกคุณแม่ได้
ใช่ครับผมใช่ก็เลยแบบแต่ว่าเราก็มีส่วนเอ่อเกี่ยวข้องด้วยคือแบบเวลาทำกับข้าวที่บ้านแม่ก็จะเรียกเราให้ไปช่วยเตรียมอาหารให้ไปทำอาหารด้วย
ค่ะ
ครับผม
อ่าโอเค แล้วแบบช่วงเนี้ยน้องงานเยอะมากคุณแม่ขาอยากทราบว่าได้มี moment แบบในช่วงยุ่งๆขนาดเนี้ยนะคะ ได้มีเวลาใช้เวลาร่วมกันเยอะไหมคะช่วงนี้
ไม่ค่อยค่ะแต่ว่าเขาอะจะเป็นคนที่
อืม
manage เวลาได้ดีมากๆอย่างวันที่กลับมาจากญี่ปุ่น
ค่ะ
เย็นแล้วเนาะ ใช่ไหม
อ่าล่าล่าสุดใช่ไหมใช่ใช่ใช่กลับมาตอนนี้
ที่ญี่ปุ่น กลับมาทานข้าวกับแม่
ค่ะ
เสร็จไปฟิตเนส
ใช่ไปฟิตเนส
แล้วก็ไป หาเพื่อนต่อได้
โอ้โห บริหารเวลาได้ดีค่ะคุณแม่
เขาสามารถที่จะไปเจอทุกคนได้
ค่ะ
แต่แม่เขาก็จะเป็นแบบสาย support นะผมแม่เขาจะแบบไปรับไปส่งนู่นนี่นั่นว่าแบบ เฮ้ยถ้าเวลาไหนเขาเห็นว่าเราเหนื่อยหรือว่าเขาอะไรเขาก็เขาก็จะคอยไปรับไปส่งคอยทำกับข้าวให้คอยเอาเสื้อผ้าไปให้คอยทำนู่นทำนี่ให้ตลอดเวลาครับ
เพราะว่าเวลาอยู่ในรถอะค่ะลูกหนีไปไหนไม่ได้
ค่ะ อ๋อ เลยใช้ช่วงนั้นใช่ไหมคะคุณแม่
ลูก ใช่ค่ะอันนี้เป็นเทคนิคของพ่อแม่นะคะถ้ามีเวลาในรถคุยกับลูกให้เยอะที่สุดเพราะว่าพอถึงบ้านแล้วเขาก็จะมีกิจกรรมเยอะมากค่ะ
ค่ะ
เราก็จะไม่ค่อยมีเวลาคุยกับเขาเพราะฉะนั้นในรถเขาจะหนีเราไม่ได้เลยค่ะ
คล้ายๆ The Driver อย่างนี้ไหมคะแบบคุณแม่ขับไปแล้วก็จด
ใช่
list คำถามไว้เลยอย่างนี้
ใช
มีอะไรสงสัยแบบอยากถามน้องอย่างเงี้ยใช้เวลาให้คุ้ม
่ เราก็แซะไปเรื่อยๆใช่ค่ะ
ใช้คำว่าแซะนะ <laughs> เราจะแบบถามไปเรื่อยๆอย่างนี้ดีกว่านะคะ ด้วยความห่วงใยของคุณแม่นะคะ ก็เป็น moment ดีๆนะคะ ที่แบบโดยปกติเนี่ยเราก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วน้องก็เป็นคนบริหารจัดการเวลาได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะคะ น่ารักมากเลยนะจริงๆทั้งคุณแม่คุณลูกแบบปกติได้มีแสดงความรักกันไหมคะเวลาอยู่บ้าน
จริงๆแล้วเอ่อถ้าอยู่บ้านเวลาแบบก่อนออกเวลาเจอกันเวลาก่อนออกจากบ้านก็จะแบบก็จะกอดกันครับผม
อืม
ใช่คือ
กอดกันเป็นปกติ
กอดกันเป็นปกติครับแต่ว่าแบบเออคือบ้านผมเนี่ยจะเป็นบ้านที่ไม่ค่อยพูดครับแต่เป็นการกระทำซะมากกว่าก็จะมีเอ่อเป็นการกอดกันเป็นการทำนู่นทำนี่ให้กันเอ่อเป็นการ support กันซะมากกว่าครับผมแต่เราก็จะรู้ว่าเอ้ยพ่อแม่เรารักเรานะพ่อแม่เราเขาอยู่ข้างเราตลอด
ค่ะ
คือเราก็จะรู้อยู่แก่ใจว่าเรามีอะไรเราก็บอกเขาได้แต่ว่าถึงแม้เราไม่บอกเขาก็ยังอยู่ข้างเราเสมอ
นี่แหละการกระทำสำคัญมากๆยิ่งกว่าคำพูดอีกใช่ไหมคะคุณแม่คุณแม่ก็เลยแบบว่าคอยดูแลน้องแล้วก็กอดกันเป็นประจำอยู่แล้วน่ารักนะคะแล้วแบบน้องเพื่อนเยอะไหมคะคุณแม่
เยอะมาก <laughs> มีหลายแก๊งมาก
เหรอคะ
ค่ะ
แล้วแล้วปกติแบบได้เจอเพื่อนคนนี้ไหมคะแบบน้องปอนนะคะแบบได้มีเจอบ้างไหมคะเจอบ่อยไหมคะ
เจอแบบ
เจอบ้าง
เจอบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจอบ้างเนาะเอ้ยทำไมหัวเราะเสียงเบาจังเลยทุกคนก็อยากรู้เฉยๆก็ลองถามดูเพราะว่าน้องเป็นคนเพื่อนเยอะบริหารจัดการเวลาได้ดีมากๆนะคะแล้วแบบวันนี้ถ้าสมมติว่ามีไอเดียที่แบบจะซื้อของให้คุณแม่คิดว่าอยากจะซื้ออะไรให้อีกนอกเหนือจากเครื่องครัวเพราะเครื่องครัวเนี่ยคุณแม่ได้เยอะแล้ว
เจอบ้าง
อ่าครับผม
หม้อกระทะนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยคือซื้อที่โรบินสันได้หมดเลย
แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าสิ่งที่ผมน่าจะต้องเตรียมให้เขาก็คือ skincare ผมเพราะเมื่อกี้หลังเวทีเสร็จปุ๊บเขาเขาเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาดูเลยดูเช็คหน้าแล้วเขาก็รู้สึกว่าอืมเดี๋ยวเสร็จงานนี้ไปทำหน้าดีกว่า
ใช่ค่ะเพราะว่าเขามีบริการนวดนงนวดหน้าอะไรให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะอ่ะนะคะก็เชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยน่าจะได้ไอเดียในการซื้อของขวัญให้กับคุณแม่เหมือนกันนะคะแล้วก็คุณแม่น่าจะได้สกินแคร์แล้วแหละวันนี้อย่างน้อยนะคะก็คือสักสองสามเซตดีไหมคะคุณแม่
ดีค่ะของที่นี่ดีน่าใช้
อืมน่าใช้ไปหมดเลยนะคะแล้วแบบนิดนึงเมื่อกี้ที่คุณแม่คุยกับแอฟไว้ว่าจะเมาส์น้องภูวินตอนเด็กๆขอถามหน่อยว่าตอนเด็กๆน้องเป็นยังไงบ้าง
ซนมากมากแบบกอไก่ล้านตัวซนแบบ
ซนยังไงคะ
คือถ้าถามเรื่องโซนเนี่ยมันจะมีในหัวอยู่สองเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ไม่ทราบว่าเด็กคนหนึ่งสามารถคางแตกได้กี่รอบ
ค่ะอุ๊ยขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ซนถึงขั้นคางแตก
ภูวินคางแตกสองรอบหมอเย็บสองรอบความสามารถพิเศษมากรอบรอบหนึ่งคือตอนเด็กๆเล็กๆเลยสามขวบก็ไปวิ่งเล่นแล้วก็คางแตกอ่ะเราก็โอเคเข้าใจ
เล่า ค่ะ ก็คือโดยธรรมชาติเลยนะ
เด็กเล็ก ค่ะคางแตกก็เย็บรอบที่สองนี่คือตอนถ่ายงานกับพรีมที่เป็นเอ่อ
วิ่งเล่น
อ๋องานของกระทรวงปะใช่ไหมอ่า
ใช่ งานนี้เขาถึงต้องยกกองเลยเพราะว่าคนนี้คางแตก
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ขนาดนั้นเลยแต่โชคดีว่าถ่ายจนเย็นแล้วอะค่ะ
ค่ะ
แต่วันรุ่งขึ้นน่ะเขาต้องถ่ายต่อสงสารมากเข้าไปก็ต้องเย็บอย่างนั้นนะคะ
เย็บแล้วก็แบบว่าปิดพลาสเตอร์ไว้
แต่ว่ามันไม่เห็น ใช่
โชคดีที่อยู่ใต้คางนะคะอันนี้ก็เป็นวีรกรรมเล็กๆนิดนึงมีอีกเหรอคะคุณแม่
ใช่ อันหนึ่งแล้วอีก มีเยอะมีเยอะมี
จริงๆแล้วมีอันหนึ่งที่ถ้าจะไม่ผิดเป็นที่โรบินสันด้วยคือมันจะมีอ่ะเผาตัวเองเลยแล้วกันอ่ะมาคือมันจะมีอยู่รอบนึงเนี่ยที่เหมือนเขาเขาจัดงานกันอยู่แล้วทีนี้เขาก็เอ่อจะให้ดูพวกเตาพวกอะไรเป็นเตาไฟฟ้า
ค่ะ
อ่าเขาจะเป็นขายเตาไฟฟ้าแล้วก็แบบเอากระทะมาวางทำกับข้าวเสร็จปุ๊บนู่นนี่นั่นไอเราด้วยความเป็นเด็กเราก็ไม่รู้เนาะเราก็เอ้ยซนเอามือไปแตะนู่นไปแตะนี่เราอะเอามือไปแตะเตาไฟฟ้าที่เขาเปิดอยู่
อุ้ย
เรา
<laughs> คุณแม่ถึงขั้นลูบขาเลย
ใช่เราก็เราก็ดันเป็นแบบเด็กเด็กซนมากแล้วตอนนั้นแม่ก็เป็นห่วงมากแต่เขาก็อยู่กับเราตอนนี้อยู่
แต่ตอนนั้นเล็กมากจริงๆมันไม่ใช่เตาค่ะเป็นไฟ
ใช่
ไฟเลยเหรอ
เออไม่ใช่ค่ะเป็นเป็นเหมือนกับสปอตไลท์เล็กๆที่มันอยู่ตรงพื้นนะคะ
อ๋อค่ะแต่มันร้อนเนอะ
มันร้อนแล้วเขาเด็กอะค่ะเขาก็วิ่งไปแบบเหมือนเหมือนเหมือนหิ่งห้อยเจอสายไฟอะ
ค่ะเล่นไฟ
วิ่ง ใช่วิ่ง
น้องเล่นไฟค่ะ
ไปประกบอย่างนี้เลยแล้วก็ลองลองจามเลย
เราเราดันเป็นเด็กซนครับเป็นเด็กซน
ใช่แต่เรื่อง
ค่ะ
ไปหน่อย
นี้ไม่ใช่เรื่องที่ฉันอยากเล่าเธอ
อ๋อโอเค
<laughs> อ้าวคุณแม่มีเรื่องอยากเล่าในใจเชิญ
มีเรื่องอยากเล่าก็คือว่าไปหายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งไปหายก็คือไปเดินคุณพ่อสองคนแล้วแม่ไม่อยู่ไปทำงาน
อ๋อ ค่ะ
เสร็จคุณพ่อก็โทรมาเฮ้ยเธอลูกหายพ่อตื่นเต้นมากก็บอกเพื่อนเพราะพอดีมีเพื่อนทำงานอยู่ในห้างนั้น
ค่ะ
ก็เข้าไป control room เข้าไปเช็คกล้องแล้วก็เขาน่ารักมากก็คือรปภก็คือไปตามประตูใช่คอยดูว่ามีเด็กลักษณะนี้หน้าตาแบบนี้จะออกไปไหมปรากฏว่าสักพักหนึ่งนานพอสมควร
ช่วยดูแล ค่ะ
มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งหกขวบ
ตอนหกขวบนะ
หกขวบไปประชาสัมพันธ์ค่ะไปตามหาคุณพ่อคือสรุปคุณพ่อหายค่ะไม่ใช่ ลูกหายค่ะ
โอ๊ยตายแล้ว
อันนี้คือขำมากแต่ตอนนั้นขำไม่ออกจริงๆเพราะว่าแม่เครียดเพราะว่าเราไม่ได้อยู่เมืองไทยตอนนั้นน่ะแล้วพ่อโทรแบบเฮ้ยแล้วยังไงอะอะไรอย่างเงี้ยเออเออเดี๋ยวไม่เป็นไรเผอิญแบบเป็นห้างที่เรารู้จักกับพี่ที่ข้างในเขาก็เลยแบบไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงอ๋อดูแล้วไม่มียังไม่ออกไปอะไรอย่างเงี้ยปรากฏคนนี้ค่ะตามหาคุณพ่อ
ค่ะ ค่ะ ตามหาคุณพ่อคุณพ่อหายแล้วหนึ่งนะคะโอเค
คุณพ่อหายค่ะ
เอาเป็นว่าจบแบบ happy ending เพราะว่าเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วก็เล่าเป็น moment น่ารักน่ารักแต่วันนั้นคุณแม่ก็น่าจะร้อนใจอยู่พอสมควร
เครียดมากคุณพ่อนี้คือเครียดมากนะคะเพราะว่าหน้าคุณแม่เป็นนางยักษ์ไม่ใช่
เครียดที่คุณพ่อหายใช่ไหมคะ
หน้าคุณแม่เป็นนางยักษ์ไปแล้วอะไร
ค่ะ
รู้เลยนะว่าบ้านนี้ใครใหญ่
ครับผม เนาะน่ารักมากนะคะคุณแม่ก็แบบด้วยความเป็นห่วงนะคะเอาล่ะอันนี้ก็เป็น moment ที่คุณแม่จะเมาเล็กๆน้อยๆคุณแม่เดี๋ยวเราต้องนัดกันนอกรอบนะเพราะว่าเราต้องเล่าสองวัน
สักสองวัน
<laughs> โอเคไหมคะเราต้องมาเล่ากันสักสองวันนะคะแล้วก็งานวันนี้ของเรานะคะคอนเซ็ปต์คือ Robinson Happy Mother's Day วันของแม่นะคะน้องภูวินอยากจะบอกหรืออยากจะทำอะไรให้กับคุณแม่ไหมคะวันนี้
ก็ จริงๆแล้วด้วยความที่ว่าเอ่อ ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่วันแม่ ผมจะได้อยู่กับ หม่ามี้แทนที่จะอยู่กับแม่
โอเคแล้วอยู่ด้วยกัน
ไม่ วันที่สิบสองเรามีนัดกันไงถูกไหม
ใช
อ่า
่
อ่าอ่าก็ก็เลยอยากจะใช้โอกาสนี้เป็นการ เอ่อเซอร์ไพรส์มาเลยละกัน นะ
เชิญค่ะ มาอย่างนี้น้องเตรียมอะไรมาให้
อย่างอย่างนี้อย่างนี้คือ
ให้น้องไปไปเอามาเลย
คือเตรียมเตรียมอะไรมาให้นิดนึง ใช่จริงๆดูดูไม่
ค่ะ ภูวินคะ ซื้อแล้วนะ
สายตาเขาสายตาเขาดูไม่เชื่อเลยใช่ใช่ไม่
เราไปด้วยกัน
เตรียมเตรียมอะไรมาให้นิดนึง
นี่ภูวินเขาบอกเพียบว่าแบบอยากทำเซอร์ไพรส์ให้กับคุณแม่ เตรียมสิ่งนี้มาให้คุณแม่ดิฉันน้ำตาจะไหลแทนคุณแม่แล้วนะตอนนี้ มีความ นี่
เนี่ยแหละเตรียม
เชิญค่ะ
ไม่คือแบบปกติ แบบเราก็จะ แบบเวลาวันแม่เราจะกินข้าวด้วยกันเราจะทำนู่นทำนี้ด้วยกันแต่ว่าปีนี้ด้วยความที่ว่าวันที่สิบสองไม่น่ามีโอกาสก็ขอใช้โอกาสนี้เลยแล้วกันนะ
ค่ะ มา วันนี้เป็นเซอร์ไพรส์นะคะนี่คือคุณแม่ไม่รู้นะคะแต่เป็น moment ที่น้องภูวินบอกว่าอยากจะเตรียมมาให้กับคุณแม่นะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวเปียบหยิบให้อ่ะ เชิญค่ะขอเก็บบรรยากาศนิดนึง ขอบคุณค่ะโอ้โหเป็นไงน่ารักไหมคะทุกคน
อุ๊ยเขินอะ
วันนี้ บอกอะไรบอกรักคุณแม่นิดนึง
<laughs> อ่า ขอโทษครับที่ดื้อรักครับ
โอ้ยเอ็นดูอ่ะ
เขาเขาดื้อตาใสเหมือนแมวค่ะตอนเด็กๆจะเป็นหมาโกลเด้นคนนี้จะนัวเนีย
ค่ะ
โตมากลายเป็นแมว ไม่เดินกิ่งอยู่ข้าง
ยังไงคะ เอาเหรอ
ๆคำๆค่ะ
ก็น้องรักคุณแม่นะคะแต่ว่า แล้วคุณแม่ล่ะคะมีอะไรอยากจะบอกกับน้องไหมคะเนื่องในโอกาสวันนี้เลย
เออจริงจริงๆคือห่วงสุขภาพเขามาก ไม่ค่อยนอนแล้วก็เป็นเด็กที่ป่วยบ่อยมาก อย่างปีที่แล้วยาแก้อักเสบสามรอบ
โอ้
ค่ะอย่างวันที่
มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
เยอะเยอะมากเยอะมากอย่างวันวันที่เอ่อเพื่อนายที่โรงหนัง
แม่เป็นห่วง ค่ะ
วันนั้นแม่ไปอ่ะก็จะไปดูเขา
ค่ะ
ปรากฏว่าเจ็บคอเจ็บคอวันนั้นก็วิ่งลงไปซื้อยาแก้อักเสบแล้วกินวันนั้น
ค่ะ
เลยแล้วก็มีช็อตหนึ่งงานร้องเพลงก็อย่างนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
คุณแม่จำได้ทุกช็อตเลยนะ
ทุกช็อตเขาเขาไม่ค่อยดูแลสุขภาพ
ค่ะ
ก็อยากให้นอนเยอะ
เป็นห่วงเรื่องสุขภาพน้องนะคะดูแลสุขภาพให้ดีนะคะคุณแม่เป็นห่วงนะคะ
ๆใช่ ใช่
โอเคเนาะแล้วหม่ามีเป็นห่วงไหมคะหม่ามีน่ารักเห็นไหมล่ะวันที่สิบสองขออนุญาตคุณแม่หรือยังคะทุกคนฮะขออนุญาตคุณแม่เนอะเพราะว่าเดี๋ยวขออยู่กับหม่ามีแต่ถ้าจะให้ดีพาคุณแม่ไปด้วยเลยดีไหมคะ
ครับ ครับผมพอดีตรงนั้นมันเป็นห้างแถวบ้านเลยพอดีด้วยครับผมก็ไปเนาะ
ได้ ไปแอบแอบชอบ
แอบแอบดูแอบดู
ชอบไปแอบแอบ
ก็ถ้าใครเจอคุณแม่ที่งานก็อาจจะแบบอุ๊ยทักทายแล้วก็สุขสันต์วันแม่ให้หน่อยนะครับผมฝากหน่อย
จริงๆไม่เล่นโซเชียล
ค่ะ
ไม่ค่อยเล่นโซเชียลไม่ค่อยเปิดตัวถ้าแฟนคลับก็จะรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้เปิดตัวแล้วรับงาน
ค่ะ ค่ะเอา
เพราะว่าโรบินสัน
ท่านนี้เลยค่ะท่านนี้เลยค่ะ
จริงจริงๆต้องขอขอบคุณโรบินสันเพราะว่าเป็นคนปลดล็อกแม่จริงๆเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่รับเพราะจำได้ว่างานแรกคือตอนปลาบนฟ้า
อ่าใช
รายการราย่การอะไรนะรถมือแม่ของพี่ออฟกัน
ค่ะ
ที่ไม่รับเพราะอะไรรู้ว่าเพราะเขินเราทำตัวไม่ถูกไม่เอ่อเราก็ไม่มั่นใจด้วย
อ๋อ แต่ตอนนี้คุณแม่ปลดล็อก skill แล้วนะคะภูวิน
ปลดล็อกเพราะโรบินสันค่ะ
อ๋อแล้วหลังจากนี้ก็คือคิวงานคุณแม่ก็คือแน่นพอๆกับภูวินเลยนะคะ
โอ้ยค่ะ
ดีไหมคะท่านผู้บริหารค่ะคุณแม่สวยมากความสามารถแบบนี้ต่อไปภูวินต้องลำบากใจหน่อยแล้วนะคะต้องดูแลคุณแม่แทนแล้วนะ
โอ้ถ้าแม่งานเยอะผมก็ดีใจครับ
นี่ถ้างั้นก็ปังๆไปด้วยกัน
เพราะเราเพราะเรารู้สึกว่าอะอย่างงานเนี้ยถ้าเราปฏิเสธอะคือเขาก็จะไม่ได้งาน
นี่
แล้วมันเป็นงานวันแม่แล้ว
ขอทิชชู่ให้ค่ะ
แล้วภูวินอะเป็นคนที่ทำทุกอย่างอะโอ้ย
ด้วยความรักนะคะรักน้องมากๆแล้วก็เห็นความทุ่มเทของน้องนะคะเพราะว่าน้องเองก็เข้าวงการตั้งแต่เด็กๆคุณแม่เห็นความตั้งใจของน้องนะคะก็เลยอยากจะช่วยสนับสนุนในทุกทางเช่นกันกับงานวันนี้
ใช่ เพราะว่าถ้าเราไม่รับอะเขาก็จะไม่ได้มาออกงาน
ค่ะ
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องปลดล็อกตัวเองเราต้องกล้าที่จะออกมาเพื่อเขาแล้ว
ปรบมือให้คุณแม่หน่อยค่ะ เข้าใจความรู้สึกมากๆ ตอนนี้อินมากเลยนะ
เหรอ <laughs> ไม่อันนี้เป็นความรู้สึกจริงๆเพราะว่าเรารู้สึกผิดทุกครั้งที่เราปฏิเสธ
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
แล้วมันไม่ใช่งานเดียวที่เราปฏิเสธเราก็ปฏิเสธมาเรื่อยๆจนแบบเฮ้ยเอาไงดีอะไรอย่างเงี้ยตอนรับงานเนี่ยเขาก็เขาก็แบบมาม่าแล้วแต่มาม่าเลยทุกครั้งเขาจะพูดแบบนี้
ค่ะ
แล้วแต่มาม่าเลยแล้วเราก็คือเออไม่รับนะเออขอบคุณนะอะไรอย่างเงี้ยจนแบบงานเนี้ยรับอ่ะ
ค่ะ
เขาว่าเฮ้ยมาม่าแน่ใจเหรอเอออะไรเงี้ยแน่ใจเหรออะไรเงี้ยโทรปรึกษาพี่แจ็คพี่แจ็คแม่จะรอดไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าเราเราเราไม่ใช่คนตรงนี้อ่ะแล้วเราคนตรงเนี้ยต้องบอกจริงว่าเขาเก่งอ่ะเขากล้าแล้วเขาก็เก่งอ่ะเออแม่ก็เลยแบบโอเคเพื่อลูกสู้
ขอบคุณนะคะคุณแม่อยากจะบอกว่าคุณแม่ทำได้ดีมากๆนะคะ วันนี้คุณแม่ได้ก้าวออกจาก safe zone แล้ว
ใช่ใช่
ปลดล็อก skill แล้วนะคะ แล้ววันนี้เชื่อว่าทุกคนนะคะ ก็น่าจะมีความรู้สึกไม่ต่างกันกับแอป แล้วก็น้องภูวินด้วยนะคะเอาเดี๋ยวน้องจะร้องตามแล้วนะตอนนี้
ไม่ไม่
ก็คือน่ารักมากนะคะปรบมือให้กับความรักของคุณแม่แล้วก็น้องภูวินค่ะ จริงๆนะคะอ่ะน่ารักมากนะคะ moment ดีๆร่วมกันนะคะ กับทุกๆคนเลยนะคะโรบินสัน X ภูวินวันนี้นะคะ แต่ไหนๆงานนี้เดี๋ยวเรา shot feel เลยนะ เพราะว่าเมื่อกี้เราซึ้งแล้ว ต่อไปเราจะพาไปดูกิจกรรมดีๆกันบ้างคุณแม่ค่ะ ต่อไปนี้เราจะ joy ได้เต็มที่เลย เพราะนี่คือ moment ดีๆนะคะกับโรบินสัน Happy Mother's Day นะคะ ที่เดี๋ยวแอปเนี่ยจะพาทั้งคุณแม่ แล้วก็น้องภูวิน ไปเดินช็อปแล้วก็ไปดูกิจกรรมด้านล่างนะคะ คุณแม่พร้อมจะสนุกหรือยังคะ
พอพอไหมครับทุกคน
พร้อมไหมคะทุกคน กระชาก feel แม่มากนะคะ ก็คือซึ้งด้วยวันนี้เราจะได้มีหลาย ๆ ความรู้สึกไปพร้อม ๆ กันนะคะ นอกเหนือจากได้ช้อปปิ้งความซึ้ง ความน่ารักนะคะ ความผูกพันของคุณแม่คุณลูกแล้ว เดี๋ยวพาไปสนุกกับกิจกรรมเวิร์กช็อปด้านล่างกันต่อนะคะ เดี๋ยวตามเราทั้ง สาม คนไปชมนะคะ เดี๋ยวเรามีถ่ายทอดสดนะคะ ผ่านทาง Facebook ของทางโรบินสันดีพาร์ตเมนต์สโตร์นะคะ ทุกคนยังอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวกลับมานะคะไปค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างพร้อม ๆ กันนะคะ
เดี๋ยวมานะจ๊ะ
เดี๋ยวมานะคะมามีโอเคไหมคะท่านผู้บริหารนะคะ ตอนนี้ถ้าใครคิดถึงเราเปิดดู Facebook นะคะ เปิดดู Facebook ก่อนโรบินสันดีพาร์ตเมนต์สโตร์นะคะ เดี๋ยวกลับมาบนเวทีสักครู่เดียวนะคะ